สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาดูก่อนนอนของน้องปูเป้นะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลัง จัดที่นอนนะคะ นี่จัดที่นอนนะคะ เราก็ เตรียมผ้าห่มของเรานะ นี่นะ นี่นะคะ เสียงดังของแม่นะคะ เราก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่เราก็จัดเรียบร้อยแล้ว ที่นอน ต่อไปมาลาคุมะก็อยู่ข้างๆแม่นะคะ แต่เราไม่ได้ถ่ายนะ นะคะ ก็นี่นะคะที่นอนของเรานะ นี่ ข้างๆก็พ่อแม่เราไม่อีกนะ นี่เราตรงกลางนะคะ ตรงฝั่งนี้ก็คือมี Pop It นะ ค่ะ และเราก็จะเล่น Pop It นะคะ นี่ Pop It ของเรามีคลิปรีวิวไปแล้วนะคะ ไม่มีใครถือกล้องให้เราเลย นี่นะคะ อันนี้ก็คือปลาหมึกนะ มีคลิปรีวิวไปแล้ว นี่ นี่นะคะ เราจะเอาเล่นอันที่เราชอบเล่นที่สุดนะคะ ไอติมนี่ไง ที่จริงนะคะเราชอบอันนี้ตอนแรกนะเราซื้ออันนี้เราชอบอันนี้แต่ว่าอันนี้เราจิ้มไม่ค่อยฟินเท่าไหร่นะคะ นี่นะ อันนี้ก็จิ้มดีนะคะ เราก็จะเอาออกอันนี้มาเล่นนะคะแต่ปลาหมึกเราก็ เก็บไว้นะ ตอนนี้เราก็ดูหนังอยู่นะคะ จิ้มฟินมากๆเลย นะคะ เราก็เล่น Pop It นะคะ เมื่อกี้กินช็อกโกแลตไปนะคะ ไม่ได้ถ่าย นะคะ เพราะว่ากินช็อกโกแลตไปตอนนี้ นี่อันละ99นะคะ ที่เราเล่นอยู่นะ เธอว่าค่อนข้างแพงนะ แต่ว่าไม่ใช่ของแท้นะคะ แต่ใครอยากได้ แบบนี้นะคะ ก็ไปซื้อได้ที่ตลาดบ้านพรนะคะ เขาจะมีขายนะ ที่จริงในกระเป๋า Pop It ด้วย แต่ว่า กระเป๋า Pop It ก็คือไม่ ได้เท่าไหร่นะคะ คือหมดแล้วค่ะ ไปซื้อไม่ทันนะ ปลาหมึกก็ซื้อที่ตลาดค่ะ Pop It สี่เหลี่ยม เมื่อกี้ที่ให้ดูนะคะกับอันนี้ก็ซื้อที่ตลาดนะคะ ส่วนมากสั่งในเฟซนะคะ พวก Pop It ของเล่นแบบนี้นะ นี่ จิ้มดีนะ เนี่ยตอนที่เราจิ้มนะคะ เป็นไอติมก็จิ้มอย่างนี้ได้ เนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ จิ้ม นี่ จิ้มฟินมากๆค่ะ ใครอยากไปซื้อก็ซื้อได้นะคะ แล้วก็คลิปต่อไปนะคะจะ รีวิว ราคา Pop It แล้วก็ ซื้อที่ไหนบ้างนะคะ รอติดตามเลยนะ ตอนนี้เราก็ดูหนังเรื่องอะไรอะแม่ หนังเรื่องอะไร หนังเรื่องวิมานทรายนะคะ เป็นหนังเรื่องวิมานทราย สนุกนะคะเรื่องนี้ เราดูช่อง 37 บ้างนะคะ แล้วก็ช่อง 33อะไรแบบนี้นะ หนังอยู่นะ การโควิดนะคะ ก็ วันปีใหม่ด้วยเนาะ ก็คนก็ไปปาร์ตี้กันเยอะมากๆเลย และทีนี้เราก็ไม่ได้ไปนะคะ เราอยู่ที่บ้าน นี่เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ก่อนออกก็ นี่นะคะ แอลกอฮอล์ไปซื้อมาเป็นแกลลอนนะคะ ที่ขวดละ20นี้ไม่ใช่นะ เราซื้อมาเป็นแกลลอนนะคะ เป็นแกลลอนนะ แล้วทีนี้เราก็มาเติมเหมือนเดิมนะคะ มีหลายกลิ่น ดอกลาเวนเดอร์ แล้วก็กลิ่น มะนาว กลิ่นสตรอเบอรี่ กลิ่นองุ่นอะไรต่างๆนะคะ เราก็เลือกกลิ่นนี้มาที่จริง เราชอบสีม่วง เราจะเอากลิ่นดอกลาเวนเดอร์มาดมนะคะ เริ่มทุ่มแล้วนะคะ นี่นะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วก็ คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะว่าใครนอนตอนกี่ทุ่มกันบ้างนะคะ แล้วก็ คอมเมนต์อะไรก็ได้นะคะ อย่าคอมเมนต์ด่าอย่างเดียวนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย